เมื่อคืนนี้กลับจากงานวันเกิดพี่รุจีประมาณตีหนึ่งกว่าเนาะจ้ะ เจ้าภาพก็เดี่ยงไปกลับมาแล้วก็เลยมานอนบ้านน้องเล็ก นอนบ้านน้องเล็กคืนหนึ่งเมื่อคืนแล้วก็ส่วนเอมม่าก็ งานงานวันเกิดเพทริกเนาะแล้วทีนี้ก็ พี่แนะลูกไอ้น้อยมาส่งเอลินากับเอมม่านอนด้วยกันที่บ้านน้องเล็กนี่เลยจ้ะ แม่ม่าก็บอกคุณสาอยู่นะว่า ฉันอาอาจจะนอนกับกล้วยคืนนึงนะโอเคไหมถ้าไม่โอเคฉันก็ไม่นอนโอเคอยู่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้ตื่นเช้ามา จิบกาแฟคุณแฟนน้อง เล็กไปใส่มาแล้วแม่มาเพิ่งตื่นตื่นสิบเอ็ดโมงพอดีจ้ะ
เบี่ยงเลยเนาะ
ว่าจะกลับบ้านแล้วจ้าน้องเล็กชวนมาเล่นบ้านพี่รุจีต่อแล้วเอ็มม่าก็อยากเล่นกับธัญญาจ้าน้องหมาตัวน้อยก็เลยมาเล่นบ้านพี่รุจีก่อน
ธัญญานอนลงนอนลง นี่แม่มานั่งเบิ่งคลิปนี่แม่ก็เลยว่า จ่อยนี่เก็บกดแค่
เอ้ยพี่พี่ใจบ่ได้ไปกับเฮาทั้งเรามัน
อืม
ไอ้กล้วยมันก็ยันเกือบร้อยอยู่ที่กล้วยมันน่ะ ใช่กระโปรงมันยกตีนสูงสูงยันเกือบร้อย
เกือบแต่
ไว้ไหน
จังเรือใส่
มันอยู่บนเรือ
ใส่แต่เกือบแต่หมดเลย
ใส่เกือบแต่มันยกตีนสูงเหรอกล้วยเกือบสิร้อย
มักอันแม่เอ็มม่ามักระเบียงพี่รุจีจ้ะมาถึงบ้านเพิ่นแล้วก็กินอาหารอะไรเรียบร้อยก็นั่งชิวๆเพราะว่ามันแดดดีก็สะออนแดดกันสาวไทยเมื่อกี้นั่งตากแดดกันหมดเลยจ้ะแต่ว่ามันแดดมันแรงเกินนะ มันเที่ยงกว่าแล้วก็เลยพากันนั่งบังตรงราว นะชอบชอบระเบียงมันกว้างดี วิวทางนี้ไม่มีวิวทางโน้นวิวติดทะเลจ้ะเห็นปะชอบ จะมีที่เลี้ยงปลาแซลมอนด้วย
คนนอนห้องเพลงเอา
เก็บรายละเอียดกูคักเนี่ยนะสู อ๋อข่อยข่อยไทยว่าท่านแต่มันหลักจะลงโซฟาซื้อ
ทำให้เขาหกเขาตก
นะ
พาเด็กๆมาดู ลูกวัวจ้ะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้ ไปดูให้
จะเข้าไปดูจริงๆแต่มันเหม็นนะ
มันเหม็นหนูก็รู้
ลูกวัวคลอดวันก่อนนี้จ้ะ ก็เลย
เมื่อวาน
ขอพี่รุจีมาถ่าย
มาสิหนูจะมาถ่ายให้
คลอดวันก่อนเขาบอกอะ
อือฮึ
ดูมันเห็นหน้าน้องเขาไม่เห็นหน้าน้องลงเข้า ยูทูบ
แม่ตัวนี้ใหญ่มากมาดู
เออเดี๋ยวดูนะอ๋อ คลอดวันก่อนเนี่ยตัวใหญ่มากจ้ะ เหรอ
ใหญ่มาก
เอออย่าเข้าไปนะลูกตรงนั้นนะนี่ไงไม่ใช่ตัวนี้ที่คลอดลูก
จึงถ่ายวิดีโอใช่ไหมล่ะ
ไปเดิน ดูเลยสิไปเดินค่ะทีเนี้ย ไปเดินเทียนะเดินลูก
อืมเอาเอาหมวกไป
เอาให้พี่สิพี่เอม่าชอบอุ้มอ่ะ เออ ให้น้องอุ้มไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะหล่นมันจะล่วงมือเลย น้องวิ่งไปหาเอนะเย็น <laughs> น้องคิดถึงแม่ คิดถึงน้าเย็น อ้าวนั่นขึ้นบันไดแล้วเห็นไหม จะหักแค่ว่า ไปที่สวนไม้เบิ่งหั่นน่ะ
ไปว่ามันใจ
มากินตำอัน บักแอปเปิลน้ำกันได้ใจเด้อตำแอปเปิล
ดูคอมดูโมบินดีโมหันแต่มาหมา
อย่าปีนหน้ามานะคุณหลาน
แต่วันศุกร์คิดเบิ่งเนาะ
ว่ากินจะพาลูกออกไปไว้น้ำทุกวันอาทิตย์อยู่
หมู่บ้านที่ขับรถ
อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ ยี่สิบสององศาไหม ฮ้อนฮ้อนพากันนั่งระเบียงแล้วก็ไปย่ายอยู่ข้างในก็มานั่งระเบียงจ้ะมันแสบผิว ตำบักแอปเปิลไอเย็นตำก็แซ่บแซ่บจ้ะ ไอ้น้อยมาที่หลังหมู่ เขาเรียกว่าสิบ่มาเพิ่นก็เลยมาจ้ะมากเลยได้มากินข้าวที่หลังหมู่ อืมตำแอปเปิลนี่ บ่ต้องใส่น้ำตาลเลยจ้ะเพราะว่า แอปเปิลมันก็หวานแล้วเนาะ <laughs> แกงเห็ดแกงเห็ดนะบ่จ้านั่น เจ้าภาพ อันนี้สาวมัดจ้ะน้องมัดอันนี้น้องเล็กจ้ะ
ผัดเข้ม
ลูกอันลูก
ขนาดท่านเออท่านย่ายังไม่อยากอยู่น้ำอ่ะ
ลูกอันนี้เนาะลูก กะสิเลี้ยงอัน
มันเหม็น
นั่งทับเลยลูกนั่งทับ
มีความสุขลูกผู้เดียวเนาะ
ยายเข็มเลย
เรื่องหีเป็นเรื่องธรรมชาติลูกเอ้ย
เพิ่นนั่นอยากให้ไปหาอยู่ขัวเพิ่นบ่อยู่หนูเป็นหวัดหนูก็เลยบ่อยากไปใกล้ร้าน
อืมอืม
มันก็อยู่ไกลเพื่อนด้วยเนาะ
เออก็ไกลอยู่ขับรถยี่สิบนาที
ออกไปไกลอยู่
เอาเข็มมึงรู้จักเขาตัว
เอ็มม่าก็อยากกลับบ้านนะแม่เมื่อไหร่จะกลับบ้านเมื่อไหร่จะกลับบ้านนะครับ มันบ่มีแนวเล่นเนาะจ้ะแต่ว่าพื้นที่บริเวณบ้านพี่รุจีนี่กว้างมากจ้ะพี่น้อง
อันเฮะเฮะนี่แหละมันคือตายก้อนมูนั่น
แต่ไม่เชื่อเตียแต่
ผู้ใด
นี่
ก็
เออเจ้าภาพเจ้านั่นแหละ
เอาแอปไปไส้ขวา
ก็เรื่อยๆค่ะก็เรื่อยๆค่ะเอาด้วย
อืม
เอาอันนี่ซื้อไปเมื่อวานกินหมดแล้วบอก
โอ้ยถาม
ต้องต้องมาถ่ายน้อยต้องมา
ป้าน้อยน่ะ
กินหมดเฮือน
ถ่ายน้อย มามามาถ่ายมาถ่ายมาอีหลาเด้อ
คนมากไอ้เข็มเด้อ นี่นี่มันมากินของก็
ย้ำบักม่วงเป็นกะละมังนะกล้วยพวกทีมงาเมือง
จังแค่อืม
ใช่ไหมคะ
ไทยน่ะ
ค่ะ
ลูกทั้งลูกทั้งหลาน
ไปหนีหนี
หัวจุก
อ๋อ
น้อยไปพาเมื่อเนี่ยหลานจากเมื่อเมื่อไหร่เราจะกลับอ่ะวัฒนานแล้วนะวัฒน
ไผเอ็มมา
ไปสิกลับเพื่อกันไปเฮ็ดงาน
ไปไปไปนะ อย่างเมื่อแล้วผัวก็กินฮอดแล้ว
ไปไปจัดร้าน
ได้เวลาแยกย้ายเมือแล้วจากเงินใครเงินมัน
เอา
กลับบ้านไปหาคุณสาแล้วจ้าคิดถึงคุณสา
จอดอยู่นี่เมื่อกี้ โอ้นี่เดี๋ยวว่ารถใครวะ
ใส่บักกัดคนจักหน่วยดู
เครื่องหมากก็ได้ก็รู้จักรสชาติแล้วบ่ฮอดหน่วยดอก
ให้กล้วยไม่เก็บมาแต่ไหน
เขาปลูกไว้สามปลูกไว้ตั้งแต่ก่อนมาอยู่นอร์เวย์
มีการว่าไปลักบักแอปเปิลต้นนี้กล้วยปลูกไว้วันนี้
ไม่ได้ซื้อขนมวันเสาร์ให้เอมม่าจ้ะวันนี้วันอาทิตย์เลยแวะซื้อขนมให้เอมม่า
อ่ะ แป๊บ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 
กดยัง ไม่เอาไม่เอา
มาเอาสองอ่ะ
อืม
อันนี้กับเพปเปอโรนี
อ๋อ โอเคค่ะ แวะซื้ออาหารเย็นก่อนจ้ะ ออกมาจากบ้านน้องเล็กแล้วก็แวะซื้ออาหารเย็นไปมาบ้านจากพี่รุจีไปบ้านน้องเล็กแวะซื้ออาหารเย็นค่อยกลับบ้าน
นี่ขายไข่
มาถึงก็อบให้เอ็มม่าเลยได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นหิวข้าวเพิ่นบอกว่าอบ อืมเปปเปอโรนีก่อนนะแม่นะว่าซั่นเพิ่นว่า อีกอันหนึ่งค่อยอบวันหลัง
โอ้นายโอ้นาย
เสร็จเรียบร้อยจ้ะใช้เวลาสิบห้านาทีแค่นั้นก็ได้กินของอร่อยแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ ต้องหั่นอีกตรงนี้ให้มันชิ้นน้อยๆนะจ๊ะเอ็มม่าปากน้อยมันจะเข้าปากว่าได้ ขออนุญาตเอาไปเสิร์ฟลูกก่อนนะจ๊ะ มองไดคันที่สั่งเอาเธอว่ามองได
บ่มีหม่องแม่นอยู่หม่องมันแคบ
อืม มันบดหมดมองแล้วเธอ อืม อืม มากินแอปเปิลรอบดึกแล้วจ้า คุณน้อยเพิ่นเก็บแอปเปิลที่บ้านมาให้แล้วก็อะไรนะเธอ ถั่วลันเตากรอบกรอบนะน้อย
อ๋อค่ะ
อุ้ยตกใจคน
อันนั้นไม่ทัน
อืม
กับบ่พากันไปเก็บกับผัวกูนั่นบอกไอ้หวานไปเก็บอยู่เด้
อืม
อืม
แบบ
ไอ้ตัวที่มันเก็บไม่ทันเลยนะนั้นน่ะทิ้งเลยเลย
อืม มันจะเก็บ อืมพักบ้านของเด็กแวะพักบ้านของเด็กความได้มั้ยเนี่ย
อืม
อืม มากินแอปเปิ้ลยำแรงด้วยกันมาเนี่ย ร้อยล้านนะเธอ
อืม
ตะเวนตกดินสองทุ่มกว่า
บ้านใหม่
อืม เธอสังคับมาลองวัดหนาคนหลายหลายอยากพาลูกแว
อ๋อ
หักเมื่อย
อากาศดีเนาะ
อืมคนปิ้งย่างเลยไหมแต่เอมม่าผมว่าแม่เอมม่าไม่เห็นเทนเลยจะเห็นยังไงรู้วันอาทิตย์
อืม อืมอืมอืม
เขาก็มา อาบแดดกินข้าวกันปิ้งย่าง ป่านนั้นคิดได้กลับมาที่มาส่วนพญาอุเวไปปิ้งย่าง
อืมอืม
ยังไม่ได้คิดว่าผัวเหตุงานผัวบอกแล้วก็ลืม
คักเนาะ
อืม
อีล่าถือถาดแล้วด้วยค่ะ
แม่เราที่เอ็มมาอาบน้ำเสร็จแล้วโทรศัพท์
เล่นได้หน่อยหนึ่งค่ะ
แล้วก็กินขนมอ่ะ
หาได้ปะ
หาเรียบร้อย
แล้วก็กินขนมอ่ะ
ขนมก็ยังไม่กิน ตายแล้ว
กินแต่อันนึง
ไปนะไป
เอ็มมาเอ็มมากินแต่อันนึงวันนี้
อืมอืม
ตัวเอ็มมาเอามิซิกไปด้วยได้ไหม มิซิก
เร็วๆนะลูกสี่ทุ่มแล้วนะวันอาทิตย์ อืมคุยกันเพื่อนพี่น้องพระรามอีเดียนะกับเอมมาว่าสี่ทุ่มแล้วสักก็เลยลาจากกันกับไอ้น้อย อืมไอ้น้อยเอามาให้ ตัวนั้นเต้ากินแซ่บค่ะ แค่นี้เลยจ้าคลิปหน้าจะมาพบกับแม่เอมม่าใหม่ขอบคุณหลายๆเลยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย